โอ้ โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องควมกวมผู้หังคอยผากำ อ่อนซ่อนป่าผู้ผางามอ่อนซ่อนป่าผู้ผางามผู้เขาคำตั้งครึ่งหนึ่งผู้กระดิ่งของพี่น้องคือทองแก้ว ข้านั้นขวัญไทยเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ละนาม พ่อแม่เอ๋ยคืน107.5ร้อยเวหาไปองค์ลง จากวัดศรีอุดมวงศ์ทรงกระจายไปทั่วฟ้า ไปหาญาติพุทธธรรม สาราดีมีค่าลำนำเจ้าพุทธในลุดกรรมด้วยหลักธรรมของคำสอนได้ป้อนไปตามสายคืน จุงให้เดินในทางที่บ่มีน้ำมาต่ำต้อยบ่ลงดอยดานดาวมีทางก้าวให้ย่างไป ผู้ฟังเอ๋ยคืนธรรมะสะกิดคนให้ตื่นไหว บ่ให้ย่างในทางผิดติดที่บุญมีคุณหลายบ่ปล่อยใจไปตกหอน หลักคำสอนพระองค์ท่านศึกษาดูต้องหูคาง อ้อมกอดของศาสนานำพาคนให้อุ่นได้ กันไฟหายแห่งมัน ญาติทำคำหัวกันดันให้อยู่สู้ให้ถึงพยุงเสาของธรรมะอย่าปล่อยไล่ให้เสาลม พระคู่ดมเอาใจโจมฮอดหลานน้อยตาและยายหลายๆที ญาติธรรมใด ทำหน้าพากันอยู่ให้อยู่ยืน รวมกระแสเป็นแม่คลื่นยืนบุญส่งไปถึงกันฝากคำขวัญไหวพรชัย ไหวพรชัย ฝากส่งไปจนถึงบ้าน พระอาจารย์กนุนช่วยอวยพรนำในคำทรง จากวัดศรีอุดมวงศ์ทรงกระแสเป็นแม่คลื่น ได้หยิบยื่นศาลาธรรม แม่นสิอยู่ฟากน้ำหรือกำฟังทางเวียงจันทน์สายสัมพันธ์เป็นแห่งหนุนได้ทรงบุญจนถึงใด แถวหนองคายสายส่งริมคงล้อเลียบไฟตาและยายที่อยู่พูนในตอนนี้อยู่จังใด พี่น้องเอ๋ยหอดพี่น้องทั้งฟังซ้ายกินข้าวไปกับหยังน้อคือบ่โทเข้ามาหนุนสิส่งบุญเอาไปตอน เมืองนครคนหุ่มเวียงใสที่ใจซื่น ถึงแม่นโขงสิแลนขันบ่อนกันแห้งใจ เมืองของน้องและอ้ายอยู่ในห่มมันเดียวกันความสัมพันธ์บ่เลือนจางหากห่างไกลแต่เงินเรา โอ้ยถามข่าวข่าวถึงห้างพุ่นถามข่าวข่าวไปทางพุ่นทรงบุญถึงแดนเมืองตราดญาติธรรมกรรมฟังพุ่น บุญปีนี้ มวนบ่นอ เสียงเว้นไปคือจังได้อยู่จ้อได้เบาต่อคุยกันประสานงานการบุญยังซอยหนุนนอเสาคืน มีจุดยืนคือทุ่นน้อมจอมดวงธรรมผู้ค้ำโลกโอ้ยถ้ากกโพได้ควรลมสังคมขุนมุนแน่นอน คุณของบุญยังให้เห็นภาพสะท้อนคือสร้างหักสามัคคีให้ปานีอาลีกันบ่คมเหงหรือเสียงหาย หน้าที่ใดสิสุดสิ้น โอ้ย หน้าที่ใดสิสุดสิ้นบ่มีไผได้หูว่ามาจังใดก็คือไปจังสัน คงเหลือไว้แต่สัวดี พุทธธรรมคำโลกนี้มาฮอดขวบ2,000 ปลายแต่ตายายโบราณการฮอดหุ่นหลานต้องสวย ศูนย์รวมใจอันสูงล้นชาวชน ต้องหูข่าว เธอทุนชาติศาสนา มาราชพระบาทเจ้า พระองค์เฝ้า แต่ห่วง โอ้ย โอ้ ลานาม
ผิดจากตอน มันผิดจากตอน